เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ทีเด็ด ทีเด็ดของเรา เอาเลยนะโจ้
เอาเลยครับ
เอาเลย กินเลย กินเลย มาแล้วเราต้องลอง แลบลิ้นยาวๆ แล้วค่อยๆ ดูดจวบเข้าไป ยาวพอยัง
ไตกะล่ามกคักเลย
ดูนะ ของมันต้องลองนะครับ เห็นไหม ลอง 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 ลอง
อร่อยเลยอะ
หวานเจี๊ยบอะ
เนื้อปลาดีเลยอะ
เอานาทีทองครับ แลบลิ้นยาวๆ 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 แลบลิ้นยาวๆ
เข้มนั่นน่ะ
แลบลิ้นยาวๆ แลบลิ้นยาวๆ ลาก ค่อยๆ ดูด ดูด ดูดนิ้ว ดูดนิ้ว
น้ำตาแตก
จวบ เลย จวบ
มึงจะกินหลายหน่อยไหม
ตาย ตาย
โอ้ย
น้ำตาแตกเลย
หาแห้งยัง
เป็นยังไง ร้องไห้ทำไม ได้อยู่
มาไตจิตไม่ผิด
มาไตจิต
โอ้ย โอ้ย น้ำตาแตก โอ้ย แล้วจะเอาใหญ่เลยวะ
ตาย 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 ตาย
จะคีบอะ จะคีบ จะคีบอะ
สุดยอดแล้ว บรรยากาศนี่
จิ้มเลยผมก็
อร่อยนะ
มันขึ้นจมูกขนาดนั้นเหรอ
สด โอ้ย ดูดิ
ตาย ตาย
ดูเขาป้ายดิ โอ้ย รอยแหว่งไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว ใครจิ้มไปวะ
อย่าไปจิ้ม เอาหัวไปจิ้ม ยำหัวเนี่ย
ตาปลาหมึกอะ เอาไปโจมีปลาหมึกอยู่ครับ
โอ้โห
ตาปลาหมึกอร่อยมาก
โอ้ ก็กินน้ำเด้อ
เอาดิ
ไหน
เอาดิไปหั่นดิ
ดูหน้าตาหน่อยดิ เป็นยังไง หวานเจี๊ยบ อะไรหอย
น้ำตาแตก
ไม่ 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 เอากล้องมาก็ได้ เดี๋ยวผมถ่าย
มันจะมีอย่างที่แย่ใช่ปะ
โอ้ มาปลายหลายเนาะ
โอ้ย ก็รอยแหว่งไปตั้งครึ่งนึง
อันนี้ของเพิ่นครับ
มันจะกินแบบเนี้ยเนาะ มันจะ
ไก่ด้วยนี่
เนาะ
ไก่นะ
มันขาดนึง
มันขาดอ่ะ
ตะไคร้ ตะไคร้อร่อยไหม บ่ ขาดที่ผักนะ
เหมือนใน 30 กีบพันตับนะ เออ เอานี่พันไป เอาเนื้อพันไป เอาเนื้อพันไปก่อน พันเหมือน 30 กีบพันตับนะ เออ พันไป เอาแล้วครับ
มันขาด ผักน้ำนี้
อ้าว เอา จุ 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 พันตับ เอา จุ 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 หันหน้ามา
โอ้โห
หันหน้ามา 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 บอก FC ด้วย แบบ FC ทางบ้านเราด้วย
ไม่ต้องจิ้ม
สุดยอด สุดยอด
แลบลิ้นยาวๆ แลบยาวๆ ลิ้นยาวๆ
โอ้ย
สู้กล้องดิ สู้กล้องดิ มันเหมือน 30 กีบพันตับไหม
บอกว่า ไม่ต้องจิ้มอะไร อร่อย